คุณเคยจินตนาการถึงดนตรีในยุคมืดไหม ยุคที่ความหวาดกลัวความไม่แน่นอนปกคลุมไปทั่ว ดนตรีในคัมภีร์ของลัทธิความมืดอาจฟังดูน่าสะพรึง แต่ลึกลงไปแล้ว มันคือเสียงสะท้อนของความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความมืดมิดภายในจิตใจของเราเอง ลองคิดดูสิว่า นักดนตรีในยุคนั้น พวกเขาไม่ได้แค่สร้างเสียงเพลง แต่พวกเขากำลังสร้างแสงสว่างในความมืดมิดด้วยเสียงดนตรีของพวกเขา เราทุกคนต่างมียุคมืดของตัวเอง ช่วงเวลาที่ความกลัวความไม่มั่นใจเข้าครอบงำ แต่จงจำไว้ว่าในความมืดมิดนั้นเอง คือที่ที่เราค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของเรา ค้นพบแสงสว่างภายในที่รอวันจะถูกปลดปล่อยออกมา จงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวเหล่านั้น กล้าที่จะสำรวจมุมมืดในจิตใจของคุณ แล้วคุณจะพบว่าคุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณเคยคิดไว้มาก สิ่งที่คุณทำได้เลยคือการเริ่มต้นจากการฟังเสียงภายในของคุณ เสียงที่บอกว่าคุณทำได้ เสียงที่กระซิบว่าคุณเก่ง จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ แล้วปล่อยให้มันนำทางคุณไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะทุกความผิดพลาดคือบทเรียนที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัว แต่หมายถึงการลงมือทำแม้จะกลัว จำไว้ว่าแม้ในยุคมืด ดนตรีก็ยังคงอยู่ เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนก้าวข้ามความกลัวและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เช่นเดียวกับคุณ คุณมีพลังที่จะสร้างแสงสว่างให้กับโลกใบนี้ เพียงแค่คุณกล้าที่จะเป็นตัวของคุณ กล้าที่จะทำในสิ่งที่คุณเชื่อมั่น วันนี้จงเริ่มต้นจากการทำสิ่งเล็กๆ ที่จะทำให้คุณก้าวเข้าใกล้เป้าหมายของคุณมากขึ้น แล้วคุณจะพบว่าคุณสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้ จงเป็นแสงสว่างในความมืด จงเป็นเสียงเพลงในความเงียบงัน และอย่าลืมติดตามเรื่องเล่าที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณต่อไป กดติดตามช่อง Song Spectrum แล้วเข้าไปฟังเพลงมันๆในช่องด้วยนะ